สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่าน สวัสดี FC ที่จะโชคดีในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 มื้อนี้เอาหนังสือเลขทิพย์มาเสนอเด้อจ้า เอาเลขทิพย์มาเสนอค่ะ เลขทิพย์กับหน้าสรุปของผังเลขเด้อ เดี๋ยวเอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน อันนี้หน้าปกลอตเตอรี่เนาะ ก็คือมา 662 ตรงกันกับเลขทิพย์ เลขทิพย์ก็มา 26 เลขตัวเดียวกัน บัดนี้ก็มาวิเคราะห์ภาพหน้าปกเนาะ ภาพเด่นของหน้าปกของหนังสือเลขทิพย์เนาะ เป็นภาพฝาผนังวัดเกาะพญาเจ่ง เจดีย์ เป็นเนี่ย เจดีย์พระนางสุนันทา สุนันทาก็คือ พระมเหสีเนาะ ของรัชกาลที่ 5 ภาพนี้ต้องเกี่ยวกับเลข 5 แล้วก็เกี่ยวกับเลข 6 เป็นหยังจั่งค่อยเกี่ยวกับเลข 6 เพราะว่าเสานี่จะมีอยู่หกเสาเนาะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสามีอยู่หก แล้ววันนี้ที่เด่นๆ เนาะจ้ะเนาะ ที่เด่นๆ เนาะ จะมีนี่เป็นสีน้ำตาลนี่จ้ะ มีอยู่สาม สรุปแล้วก็คือหน้าปกของเลขทิพย์นี่จะมีเลข 6 เลข 5 เลข 2 กับเลข 3 เนาะ เลข 6 กับ เพราะว่าหกเสา เลข 2 ก็คือตัวนี้ เลข 3 ก็คือตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้วิเคราะห์ภาพ ที่แน่ๆ ก็คือติด 6 จักสิเป็นบนหรือล่างเนาะ เฮาก็มารับชมกันเนาะจ้ะ มาเบิ่งภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติ นี่มีพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตีเป็น 9 เนาะจ้ะ วิเคราะห์เป็นเลข 9 ด้วยจ้า เลข 9 ถ้ากลับหัวก็กลายเป็นเลข 6 เนาะจ้าเนาะ ภาพทั้งหมดนี่จะมีอยู่หกคน หกภาพ หกตน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สรุปแล้วเลขต้องมี 6 แน่นอน 65 65 ล่างบ่ เพราะว่าภาพล่างนี่มีอยู่ 5 เนาะ อันนี้แอดก็วิเคราะห์ให้เบิ่งจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ งวดนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 จ้ะ อันนี้นะ คล้ายๆ ว่าจะเป็นหน้าสรุปเนาะ หน้าเปรียบเทียบ หน้าวิเคราะห์ของเลขแม่ลูกจันทร์กับลิงน้อยเนาะ ลิงน้อยแม่ลูกจันทร์ เพิ่นให้เลขเด่นมา 5 กับ 6 ส่วนลิงน้อยให้ 5 กับ 9 6 กับ 9 อันเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เด่นคือกัน 26 หรือ 29 แม่ลูกจันทร์เนาะ มา 5 กับ 6 ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เอามาเป็นแนวทางให้รับชมกัน อันนี้เป็นเลขร้อยมาลัย ที่ขีดสีเขียวเนี่ยก็คือความน่าจะเป็นเนาะ ชีปะขาวนี่เพิ่นก็มาบ่อยมาประจำเลยจ้า เลขชีปะขาว เด่น 0 กับ 6 อันนี้ลิงน้อยชี้ค่ะ เลขสรุปลิงน้อยชี้ เลขสี่ดาวมาห้าเด้อจ้า ร้อยโทมาสอง ตอนซื้อหนังสือใหม่ๆ เพิ่นบ่ได้เป็นร้อยโท เพิ่นเป็นสิบโท บัดนี้เพิ่นได้ร้อยโท มาสองกับสี่ ใต้มาแปดกับหก เลขสี่ดาวมาห้า มัก 56 จ้า เป็นเลขล่าง 10 ทิศ เพิ่นมาหกเนาะ 657 เข้าท่า ท่านผู้ชมเคยเบิ่งอันนี้บ่จ้า 10 สำนักประมวลกัน อันนี้นี่ อันที่เต็งกัน นี่ เลข 1นี่มาห้าตัวเนาะ มา อันเลข 3นี่มาจักตัวนี่ เก้าตัว 3 4มาแปด เลข 1มาห้า อันนี้เฮาผ่านเนาะจ้ะเนาะ มาหน้าสรุปเนาะ อันระฆังกับเลขสรุปนี่เพิ่นเข้าตลอดเลยจ้า เดี๋ยวจะซูมระฆังให้เบิ่งใกล้ๆ กับพิชิตโชค ระฆังทอง คุ้มเขียวก็คือเลขมักกับเลขกับขีดเส้นใต้ เด่น 5 รอง 8 6 กับ 9เนาะ ที่เพิ่นได้สรุปให้อยู่หน้านั่นนะ มาแปดตัวกับเก้ามาจักตัวเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอันเลข อันนี้เนาะจ้ะเนาะ เลขสรุปของไอ้ผังเลข มัก 56 เลยจ้า ถ้าเอาไปเทียบใส่กับไอ้เลขล่าง อันนี้เลขสรุปของผังเลขเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอามาเบิ่งคักๆ เห็นบ่ค่ะ มา 74574 จะตรงกันกับเลขระฆังจ้ะ นี่แหละจ้ะ บ่ต้องไปเบิ่งหลายตัวเนาะ มักนำกันบ่ ถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้แค่เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ หน้าสุดท้ายนี่ก็คือเลขสรุป มักหรือบ่มักให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเองจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า